โอเคค่ะ สาธุค่ะ
วางตรงกลางได้ไหม
อืม โยม
อาจจะให้พร
เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นคลิปไวรัลสุดน่ารักนะคะแล้วก็เรียกเสียงฮาได้ทั้งโซเชียลเลยค่ะเพราะว่าผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าคุณผักกาดมินิเขาออกมาโพสต์คลิปสุดน่ารักในขณะที่เพื่อนสาวสองคนอ่าได้มีการไปถวายอาหารให้กับหลวงพี่ซึ่งเป็นแบบยังไงเป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะแต่งานนี้มันทำเอาฮาทั้งวงจะขำก็กลัวบาปนะคะไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ สาธุค่ะ
วางตรงกลางได้ไหม
อืม โยม
อาจจะให้พร ภวะอภิวาทนสีลิสสะ ผิด
เนี่ยคุณผู้ชมคะในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าระหว่างที่เพื่อนสองคนใช่ไหมคะได้มีการถวายน้ำแล้วก็กำลังจะรับบุญเอาละเต็มที่ตั้งใจละแล้วหลวงพี่พอรับน้ำไปเรียบร้อยแล้วกำลังจะให้พรปรากฏว่ามีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมที่ฟังเมื่อกี้คุณคุณหลวงพี่อ่ะเขาก็บอกว่า <laughs> ท่องผิดเออคุณผู้ชมเขาจำบทสวดไม่ได้นะคะเรียกได้ว่าเพื่อนก็ไม่กล้าจะขำเอาฮากันทั้งโซเชียลทั้งหลวงพี่แล้วก็ทั้งเพื่อนด้วยค่ะจะขำแรงก็กลัวจะบาปอะนะคะทีนี้ค่ะหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบางคนบอกว่าเอ้ย พรุ่งนี้ค่อยมาเอาบุญแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้กลับไปท่องก่อนขออนุญาตขำค่ะเพราะว่ากลัวจะบาปแต่ก็ก็ไม่ทนไม่ไหวจริงๆไม่บาปไม่บาปใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่าหลวงพี่มีอายก่อนให้พรด้วยน่ารักเชียวเจริญพรเขาก็บอกแบบนี้ค่ะกลายเป็นว่าเออบางทีก็ด้วยความที่บวชใหม่นะผู้ชมค่ะอาจจะยังจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็มีหลงมีลืมกันบ้างให้อภัยกันได้ค่ะเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะตั้งใจจะมาถวายทำบุญอยู่แล้วค่ะ